สวัสดีครับ พบกับช่างจำเป็นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ไลน์นะครับ ไลน์ที่ เวลาที่มีคนโทรเข้าเนาะแล้วไลน์ไม่มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับสำหรับโทรศัพท์ Huawei Nova แปด ไอ นะครับ อันนี้พอดีผมซื้อใหม่ ตอนแรกก็ใช้ Samsung มามาใช้ Huawei นะครับเป็น ก็ปรากฏว่าใช้ ใช้ Google Play ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องได้มาติดตั้งแอปแอปหนึ่งนะครับ แอปที่ว่านี้ก็คือแอป G Space เห็นไหมครับ ตรงข้างๆ YouTube สีแดงนี้นะครับ G Space ซึ่ง ตัว G Space เนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นตัวจำลอง ขึ้นมาเพื่อให้สามารถใช้ พวก Google Play ได้นะครับ เป็นคล้ายๆสะพานเชื่อมเนาะ เป็น Google Play นะครับ ก็เลยทำให้ต้องติดตั้งตัวนี้ก่อน แล้วก็แอปต่างๆ ที่ต้องเชื่อมใช้เชื่อมต่อกับพวก Google บัญชี Google ก็ต้องมาติดตั้งภายในแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปติดตั้งแอป G Space ก่อนนะครับ อันนี้ก็ให้ติดตั้งเองเนาะไปหาดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ก็เข้า Google นะครับ พิมพ์ G Space นะครับ G Space ครับ ก็ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ พอติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็น G Space แบบนี้ลองเข้าไปในแอปดูนะครับ อพอเข้ามาก็จะเห็นเป็น Google เป็น Play Service Info นะครับ ตัวนี้คล้ายๆเป็น Google Play นะครับ กดเข้าไป นะครับ อาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามัน มันจะมีโฆษณา มีอะไรด้วยหลายอย่างนะครับ กดกากบาทออกนะครับ แล้วก็กด ก็จะมี Google Play Store นะ คล้ายๆกับ Android เลยนะครับ กดเข้าไป อันนี้กดย้อนกลับนะครับ ก็จะหน้าตาเหมือนกับ Google Play ทั่วไป เราก็ติดตั้งดาวน์โหลดแอป ไลน์ นะครับ ดาวน์โหลดแอป ไลน์ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งนะวันนี้ผมติดตั้งแล้วเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกไปดูตรงนี้นะครับ พอติดตั้ง ไลน์ เสร็จนะครับ เจ้าตัวแอป ไลน์ ก็จะอยู่ใน G-Space ลองเลื่อนหาดูนะครับใน G-Space นะครับ หลังจากนั้นนะครับ <coughs> เราก็สร้างทางลัดให้ไปขึ้นอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ เวลาที่เราเข้าจะได้เข้าง่ายๆนะครับ สร้างทางกดค้างนะครับ กดค้างที่แอป ไลน์ แล้วก็สร้างทางลัดนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะปรากฏแอป ไลน์ อยู่ที่ด้านหน้าจอหลักนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ไลน์ของท่านก็ จะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการโทรเข้ามานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ใช้ Android ใช้ Huawei เหมือนกันนะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของ โทรไลน์แล้วไม่ ไม่ได้ยินเสียงหรือไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับ สำหรับแอปอื่นๆนะครับที่ไม่ตอบสนองนะครับ ไม่ ขออภัยครับสำหรับแอปอื่นๆที่ไม่ตอบสนองแล้วก็ ต้องใช้บัญชี Google ในการใช้งานนะ เช่นอย่างพวก อะไรอะหลายๆแอปเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะครับ อย่างพวก Google Map นะครับ อย่างมีโฆษณานะครับ อย่างพวก Google Map นะครับ YouTube นะครับ YouTube ถ้าเราดูถ้าเราลง YouTube ธรรมดาในในด้านนอกนะที่เป็นของ Huawei เลยเนี่ย มันจะไม่สามารถล็อกอินเป็นชื่อบัญชีของเราได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ YouTube ที่อยู่ใน ที่ดาวน์โหลดผ่าน G-Space นะครับ ใช้ผ่าน G-Space เนี่ยก็จะก็จะล็อกอินบัญชีของเราได้นะครับ มี ไลน์ นะครับ มีพวกอ่า เซเว่น นะแอป เซเว่น นะครับ เนาะ ประมาณนี้ที่ผมใช้นะครับ อย่างอื่นผมว่าใช้แอป แอปที่มีในเครื่องของ Huawei อยู่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ